สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเกม Minecraft เวอร์ชันใหม่ แล้วก็มีข่าวดีมาบอกอีกเรื่องนึงนะคะ เวอร์ชันของเราเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ นะคะ แล้วก็ ปรับ texture ใหม่ด้วย เห็นไหมหญ้าจะขยับได้ แล้วเดี๋ยวเราจะพารีวิวบ้านข้างหลังเราด้วยนะ เราเพิ่งได้มาเราก็เลย skin เป็นอย่างนี้ขี้เกียจเปลี่ยน สวัสดีคุณจูเนียร์ เนี่ยค่ะ ตอนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านเรา คุณจูเนียร์ปวนเปลี่ยน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าลานจอดรถอะไรอย่างนี้ texture เราก็จะเป็นแบบมีเงา ตรง เนี่ยหญ้าเยอะอะไรก็จะขยับได้ แสงคือแบบว่าถ้าเราก้มหน้าอย่างเงี้ยหน้าจะดำ นี่ แล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านเลย ตรงนี้ เอ้ย ในบ้านตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ทางเดินเข้าไปในบ้าน บ้านเราเป็นสไตล์โมเดิร์น จูเนียร์ร้องหวนหาอะไร เนี่ย เข้ามาเราก็จะเจอแบบโล่งว่างเปล่าอย่างงี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่ารับแขก จูเนียร์มันเอาทั้งมาทำอะไรไม่รู้ แท้ง เออ นั่นแหละ ทั้ง เออ เนี่ย ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ แล้วก็ แล้วจะย่อทำไมนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบห้องคงห้องครัว จะมีกล่องอาหารที่คุณพี่ครีมทำไว้นะคะ นี่ห้องครัวเราสามารถแบบเนรมิตอาหารได้เอง ตัวนี้ก็จะเป็น ตู้เย็น เตาเตาคุณจูเนียร์อย่าเล่นประตูเดี๋ยวประตูพัง ตรงนี้ขึ้นมาก็จะเป็นแบบแคบหน่อยแต่สวย ตรงนี้เป็นห้องนอนนะคะ แบบว่าเปิดปิดไฟแต่ที่จริงมันก็ทำไม่ได้หรอก นอน สองคนเรา นี่เป็นบ้าน สองคน เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นน้ำที่แบบว่าน่าเกลียดมากเลย เงา มันเป็นเพราะเงา แบบแบบว่าบ่อชมวิวนอกบ้านอะไรอย่างนี้ นอกบ้านเราก็ไม่มีอะไรหรอก มีแต่บ้านพี่คิม บ้านออมสิน เย่เย่เราก็จะมารีวิว texture กับ ของใหม่ มันไม่มีของใหม่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันในตรงนี้ดีกว่า อันนี้คือเราปรับ texture ชุดเกราะจะไม่สวยเลย แต่เราชอบ พวกแบบวิวเวิลอะไรอย่างนี้ ถือมีดเพื่อความแบบ เฮ้ย มาดูหน้าตา เอ็น พี ซี กันดีกว่า Villager มันก็เหมือนเดิมอะ Villager ใช่ไหม เฮ้ย ตีแล้วติด critical ด้วย อุ๊ย ทำไมมันตายยากจังวะ ไม่ฆ่าหรอก หน้าตาตัวอะไรก็แบบเหมือนเดิมนะคะ ก็มี ไม่มีของใหม่เนาะจูเนาะ ไม่มีของใหม่เลยค่ะ แต่
ผมได้ลงมัด
ลงมอด ได้แบบ เยอะมาก
ผมลงลงมัดรัว
เรามาดูพี่คิงสร้างบ้านนี่ทางเดินไหมคะ ขอเดินหน่อย บ้านนี้เดี๋ยวเขาสร้างเสร็จเต็มตัวแล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวให้เขา
ๆอ้าว
นะคะ เดี๋ยว ดูคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรกันอีกนะคะ บ๊ายบาย